أهلا وسهلا ومرحبا بكم สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่สาระอาหรับกับครูวิทยา วันนี้ครูวิทยาจะนำเสนอเรื่องตัวเลขภาษาอาหรับ ในการเรียนภาษาต่างๆนั้น ตัวเลขนับว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะเราจะใช้ตัวเลขในการบอกจำนวน ใช้ตัวเลขบอกปริมาณ ใช้ตัวเลขบอกเวลา ใช้ตัวเลขบอกวันที่ หรือใช้ตัวเลขบอกเรื่องของราคาสิ่งของต่างๆ ฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ
นี่คือเลขหนึ่งนะครับ จะออกเสียงว่าวาฮิด วาฮิด นี่คือเลขสอง ออกเสียงว่า อิสนาน อิสนาน นี่คือเลขสาม ออกเสียงว่าซาลาซะ ซาลาซะ นี่คือเลขสี่ ออกเสียงว่าอัรบะอะ อัรบะอะ นี่คือเลขห้า ออกเสียงว่าคอมซะ คอมซะ นี่คือเลขหก ออกเสียงว่าซิตตะ ซิตตะ นี่คือเลขเจ็ด ออกเสียงว่าซับอะ ซับอะ นี่คือเลขแปด ออกเสียงว่าซามานียะ ซามานียะ นี่คือเลขเก้า ออกเสียงว่าติสอะ ติสอะ สุดท้ายเลขศูนย์ ออกเสียงว่าซิฟ ซิฟ
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ ตัวเลขภาษาอาหรับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก่อนจากกันเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ วาฮิด อิสนาน ซะลาซะ อัรบะ คอมซะ ซิตตะ ซับอะ ซะมานียะ ติสอะ ซิฟ แล้วพบกันใหม่นะครับ อิลาลิกอ